ในช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของทางด้านคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ค่ะ
กรรมการการเลือกตั้งก็ยืนยันการแก้ไขข้อบังคับพรรคเพื่อไทยทำให้นายจตุพรพรหมพันธ์ไม่ขาดคุณสมบัติสสเพียงแต่ยังต้องรอการรับรองผลการเลือกตั้งก่อน นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเข้าพบคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อขอเอกสารมติที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ระบุว่าจะรับรองความเป็นสสให้นายจตุพรพรหมพันธ์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเพื่อนำไปยื่นประกอบการขอประกันตัวต่อศาลแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของกกต.ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงความคิดเห็นในที่ประชุมยังไม่ใช่มติของกกต.
เห็นว่ามีการประชุมของฝ่ายกฎหมาย และฝ่ายกฎหมายเสนอความเห็น เพราะฉะนั้นถ้ากกต.ท่านบอกว่าท่านจะรับรองวันที่ 12 ก็อันนั้นก็เป็นอำนาจหน้าที่ของท่าน แต่ว่าถ้ามีเอกสารมีความเห็นของฝ่ายกฎหมายประกอบเนี่ย ก็น่าจะมีน้ำหนักพอสมควร ที่จะไปนำเรียนต่อศาลว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยก็มีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วโดยหลักการเนี่ยพอกกต.รับรองวันใดก็ตามเนี่ยสถานะการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้นับเริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้ง ก็คือ 3 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นขณะนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็มีสถานะเป็นสสอยู่แล้วโดยหลักการ
นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของนายจตุพรเชื่อว่าหากมีเอกสารดังกล่าวก็จะสามารถยื่นให้ศาลพิจารณาประกันตัวนายจตุพรได้แต่เมื่อกกต.ปฏิเสธว่าไม่ใช่มติจึงต้องรอการประกาศรับรองในวันที่ 12 กรกฎาคมเพื่อยื่นประกันตัวอีกครั้ง ด้านนายประพันธ์ นายกวิทย์กรรมการการเลือกตั้งด้านบริหารการเลือกตั้งเปิดเผยว่ากกต.จะประกาศรับรองความเป็นสสให้กับผู้สมัครที่ได้รับการเลือกตั้งในวันที่ 12 กรกฎาคมโดยขณะนี้มีสสที่ถูกร้องเรียนกว่า 50 คนขณะที่กกต.มีเวลาพิจารณา 30 วันหากไม่ทันก็ต้องประกาศรับรองไปก่อนส่วนกรณีของนายจตุพรเบื้องต้นเห็นว่านายจตุพรไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนื่องจากเมื่อปี 2553 พรรคเพื่อไทยได้แก้ระเบียบของพรรคโดยให้ยกเว้นกรณีผู้ที่เคยถูกคุมขังหรือผู้ที่เคยถูกหมายศาลยังมีสถานะความเป็นสมาชิกพรรคอยู่
คุณสมบัติในการสมัครนะฮะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือปัญหากรณีว่าจะขาด คุณสมบัติของการเป็นสมาชิกภาพหรือเปล่านะฮะ คือ เพราะว่าตามคืออันนี้ต้องไปดูข้อบังคับพรรคของพรรคที่คุณจตุพรสังกัดนะซึ่งเจ้าที่เขาจะต้องไปเอาข้อบังคับพรรคมาวิเคราะห์อีกที นะฮะว่าตามข้อบังคับพรรคของพรรคเพื่อไทย ที่คุณจตุพรเป็นสมาชิกเนี่ย กรณีซึ่งในวันเลือกตั้ง แล้วยังถูกคุมขังอยู่เนี่ย ขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่าอะไรเนี่ยอันนี้ต้อง ต้องไปรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสนอนะอีกทีหนึ่งครับ
นางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติและนายแพทย์เหวงโตจิราการว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยหวังว่ากกต.จะรับรองความเป็นสสของนายจตุพรแม้จะต้องส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาต่อก็ตามโดยเห็นว่าเมื่อประเทศไทยต้องการความปรองดองก็ควรใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้น